เราคุยกับอีกหนึ่งคนนะคะคุณผู้ชมสำหรับประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะคุณวิทยาบุรณศิริสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณวิทยายังอยู่ที่สภาไหมคะตอนนี้
อ่ายังอยู่ครับยังอยู่ครับ
คุณวิทยาประเมินการประชุม ประเมินการประชุมวันนี้ว่าว่าได้เรื่องได้ราวไหมคะ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่ผมเรียนตามตรงว่าหนึ่งเป็นมิติใหม่อะนะ ที่ค่อนข้างจะมีการนำเสนอกัน แบบว่าไม่ค่อยมีการประท้วงแล้วก็ไม่มีการรับฟังเหตุผล
ค่ะ
นะซึ่งกันและกันนะช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของการแสดง เหตุนะครับที่เกิดความรุนแรงกันไม่ว่าจะเป็นร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงหรือสมาชิกนะครับ เพื่อไทยซึ่งเป็นฐานะเป็นฝ่ายค้านหรือวุฒิสมาชิกเนี่ยนะฮะ ก็ก็จะเห็นว่าเป็นการนำเสนอที่เป็นกระบวนการอยู่ แต่สำหรับวันพรุ่งนี้เนี่ยนะน่าจะเป็นในการนำเสนอถึงทางออกในการประเด็นของการแก้ปัญหา
ค่ะทางทางพรรค
นะครับวันนี้เป็นช่วงรับฟังภาพเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ทางพรรคเพื่อไทยเตรียมเสนอทางออกอะไรไว้บ้างคะนอกเหนือจากที่เราได้ยินวันนี้เรื่องยุบสภากับลาออกนะคะ
ก็ในส่วนที่ ที่ที่ได้ฟังมาตลอดเนี่ยนะครับแล้วก็สถานการณ์ที่ที่ที่เราพบแน่นอนก็คือเรื่องของความรุนแรง ในการที่นะครับรัฐได้กระทำ ต่อพี่น้องประชาชน นะฮะซึ่งเป็นประเด็นในการนำเสนอทั้งเอกสารและการอภิปราย
ค่ะ
นะครับก็คือกระบวนการที่หนึ่งก็คือเรื่องของมาตรฐานการใช้กฎหมาย นะที่ดูเสมือนว่าเป็นสองมาตรฐานก็ดีนะครับเรื่องของความรุนแรงที่ดูเสมือนว่ารัฐบาลก็จะตอบไม่ค่อยตรงประเด็น นะครับแต่ว่าเหตุที่ที่ฝ่ายค้านนำมาหยิบยกเป็นประเด็นนั้นผมถือว่าเป็นการทำการบ้านที่ที่ใช้ได้
ค่ะมีการกำชับสสในฝั่งฝ่ายค้านไว้ไหมคะว่าวันนี้อย่าสำนวนมากอย่าประท้วงบ่อยมีการกำชับกันเองไหมคะ
ก็ก็มีกันอยู่ครับ
คุณวิทยาคะวันนี้วันนี้มีสสพูดบ้างแล้วนะคะที่เรียกร้องให้นายกลาออกเรียกร้องให้มีการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนพรุ่งนี้ที่จะคุยเรื่องทางออกมีอะไรนอกเหนือจากสองทางนี้จากเพื่อไทยไหมคะ
ครับ คือประเด็นของของเหตุนะฮะแห่งการใช้ความรุนแรงแน่นอนนะครับว่ามีผู้ได้รับผลกระทบ ก็คือเรื่องมาตรการที่จะต้องเรียกร้องไปนำสู่ในการที่รัฐจะต้องเข้าไปดูแลในกรณีที่รัฐกระทำความรุนแรงกับพี่น้องประชาชนที่นอกเหนือจากอำนาจอำนาจที่รัฐพึงจะใช้หรือพึงจะมีนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ดูแล้วเช่นมาตรฐานการสลาย นะผู้ชุมนุมเนี่ยก็คงคงต้องต้องไปพิสูจน์กันแล้ว ว่าใช้ใช้มาตรฐานที่สากลเขายอมรับหรือไม่
ค่ะ
ก็ทำให้มันเฉียดเสมอนะครับสมัยท่านนายกสมชาย ก็มีตั้งนะครับมีการยื่นเรื่องนะครับไปสู่การพิจารณาของหน่วยงานที่รับผิดชอบ หรือเข้ามาตรวจสอบนะครับเช่นสิทธิมนุษยชนนะครับหรือนิติวิทยาศาสตร์ที่จะต้องใช้เข้ามาเป็นองค์ประกอบในการพิจารณา
ค่ะ
นะฮะ
คุณวิทยาคะหลักฐานที่ทางเพื่อไทยเตรียมไว้จะใช้เปิดในสภาวิดีโอคลิปเนี่ยนะคะที่ประธานบอกว่าขอดูก่อนจะมีการใช้แถลงข่าว
เนี่ยจากนี้ไป เนี่ยฮะช่วงคนบุคคลต่อไปก็เริ่มใช้แล้วครับ
อ๋อประธานอนุญาตให้ใช้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่อนุญาตครับอาจจะอนุญาตไม่ครบบางภาพก็ไม่อนุญาตให้ออก
ค่ะเป็นเป็นหลักฐานใหม่กว่าที่เราเคยเห็นกันใช่ไหมคะ
คือก็มีทั้งใหม่ทั้งเก่าแต่มันมีการอธิบายอธิบายให้เห็น นะครับว่าไอ้สิ่งที่เราดูนั้นเป็นภาพที่แสดงแต่ว่าการอภิปราย ในอย่างพวกนี้เนี่ยตัวบุคคลนะครับที่ได้รับการกระทำก็จะมาที่สภา
ค่ะ
อ่าฮะยกตัวอย่างอย่างผู้หญิงลูกผู้หญิงที่ถูกดึงหัว ก็จะมาบอกข้อเท็จจริงว่าใครเป็นคนกระทำนะฮะเพราะฉะนั้นการอภิปรายของคุณอรุณีพรุ่งนี้ก็จะได้มีการนำเสนอที่การกระทำใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงสุภาพสตรีนั้นเป็นอย่างไรนะ
ค่ะ ค่ะวันวันนี้คุณจตุพรมาสภาไหมคะ
มาครับมาครับ
ค่ะคุณคุณจตุพรจะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้นะคะ
ครับผมครับ
แล้วสสคนอื่นที่โดนหมายจากตำรวจไปมาสภาครบไหมคะวันนี้
เอ่อผมไม่ทราบเหมือนกันว่าโดนกินละได้รับกี่คนนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าเมื่อกี้ก็ว่ายังออกไม่ครบยังอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ พรุ่งนี้จะพูดถึงความชัดเจนเรื่องประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญและนิรโทษกรรมด้วยไหมคะ
ก็ต้องต้องพูดกันไม่ใช่ประเด็นเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าท่านสวเองก็ได้แสดงถึงความรู้สึกตัวนั้นส่วนหนึ่ง แต่เรามองว่าที่มาเหตุแห่งการเกิดปัญหาแน่เป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณคุณวิทยาช่วงนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะประธานวิปฝ่ายค้านนะคะ อาจารย์สมชัยค่ะ แหมจริงๆแล้วอย่างที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพที่เราดึงสดมานะคะจากการถ่ายทอดสดในสภานะคะถ้ามีถ้ามีประเด็นไหนชัดเจนเหมือนที่คุณวิทยาบอกว่าจะใช้ภาพนั้นในการอภิปรายเราจะดึงกลับเข้ามาทันทีนะคะอาจารย์สมชัยค่ะอาจารย์คงได้ยินเหมือนกันว่ามีจะมีสงครามใต้ดินนะคะจะใช้ยุทธศาสตร์ป่าล้อมเมืองแล้วก็ที่เราเห็นคุณทักษิณหรือว่ายกตัวอย่างคุณจักรภพเพ็ญแขก็ใช้สื่อต่างชาติในการโจมตีสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจารย์มองว่านี่คือสัญญาณชัดเจนใช่ไหมคะว่ายังไงก็ไม่จบแน่เรื่องนี้
คือคือถ้าฟังเสียงของประธานวิปฝ่ายค้านเมื่อสักครู่นี้ เออผมดูผ่อนคลายขึ้นนะฮะ คือเมื่อใดก็ตามถ้าฝ่ายค้านรู้สึกว่า เออเขาพอใจต่อบทบาทในสภาคือสามารถใช้เวทีสภาในการที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงหรือให้ความเห็นเรารัฐบาลฟังอันนี้จะไม่อึดอัด
ค่ะ
เขาก็จะเล่นการเมืองในสภาต่อไป แต่เมื่อใดก็ตามเขารู้สึกว่าพูดไปก็เท่านั้นนะครับรัฐบาลก็ไม่ฟังโหวตไปก็เท่านั้นทุกครั้งโหวตก็แพ้เพราะว่ารัฐบาลเสียงมากกว่า
ค่ะ
นะครับ เอออย่างเงี้ย เออการเมืองในสภาก็จะแปลออกมาเป็นการเมืองนอกสภา เล่นนอกสภาไม่พอก็ต้องเล่นใต้ดินเขาต้องใช้วิธีการที่รุนแรงมากขึ้นต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟังจากเสียงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมยังคิดว่าฝ่ายค้านเองเนี่ยยังพอใจ ต่อบทบาทที่เขาทำแสดงออกในสภาแต่ว่าฝ่ายค้านพอใจอย่างเดียวไม่ได้นะต้องถามว่าประชาชนพอใจฝ่ายไหนด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเป็นตัวเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งซึ่งซึ่งอาจจะดูในทางที่ดีขึ้นนะครับว่า ถ้าเขาพอใจกับการทำหน้าที่ในสภาแล้วเนี่ย การออกมาเล่นการเมืองนอกสภาเนี่ยเรื่องของม็อบเรื่องการชุมนุมเรื่องของเหตุการณ์รุนแรงต่างๆเนี่ยก็น่าจะน้อยลงแต่แต่แต่ก็ยังวางใจไม่ได้
ค่ะ
ตอนนี้คำถามประเด็นที่ว่ามันจะมีความเป็นไปได้หรือมีแนวโน้มไหมว่าภายนอกเนี่ย ยังจะมีความรุนแรงต่อไป
เดี๋ยวถามแทรกอาจารย์นิดเดียวค่ะในเชิงรัฐศาสตร์แล้วสสออกไปเป็นแกนนำการชุมนุมในลักษณะที่ผ่านมาได้ไหมคะ
คือก็ไม่ผิดอะไรนะฮะเพราะว่าในบทบาทในสภาก็เล่นบทบาทในสภาไปแต่ในฝั่งกับมวลชนกับประชาชนเองเนี่ย เขาก็สามารถจะไปให้ความเห็นต่อประชาชนได้เพียงแต่ว่าการกระทำต่างๆเนี่ยก็ต้องไม่ละเมิดกฎหมายคือไม่ใช่ไม่ใช่ไปชุมนุมแล้วไปเผาสถานที่ราชการอย่างนี้ก็โดนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คงไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วสสเป็นถ้าถ้ามีจริงนะคะสสจะเป็นคนเกณฑ์ประชาชนเข้ามาร่วมชุมนุมในส่วนกลางได้ไหมคะ
ก็ก็เป็นกลไกของเขาเนี่ยฮะเพราะว่าการที่จะมีประชาชนเข้ามาร่วมชุมนุมเนี่ยก็ต้องใช้โครงสร้างกลไกของสสของหัวคะแนนซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับวิธีการดำเนินการเขาเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็เป็นวิธีการที่ใช้กันโดยโดยปกติทั่วไป ตอนนี้ต่อประเด็นคำถามที่ว่าพัฒนาการของเรื่องเนี่ยมันจะนำสู่ความรุนแรงมากไหมนะครับ ผมยังคิดว่าณปัจจุบันเนี้ย เรายังไม่สามารถวางใจได้นะครับว่าสถานการณ์จะคืนสู่ภาวะปกติ เพราะว่าผมยังคิดว่าวิธีการคิดของคนในกลุ่มหนึ่งเนี้ย ยังเชื่อมั่นยังรู้สึกว่ายังเชื่อในข้อมูลแบบใดแบบหนึ่งอยู่
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างเนี้ยผมดูข่าวทีวีที่ว่า ชาวบ้านซึ่งเป็นฝ่ายเสื้อแดงเนี้ย ที่จากทำเนียบแล้วกลับบ้านที่อุดรใช่ไหมครับสื่อก็ไปสัมภาษณ์ อารมณ์รุนแรงมากเลย นะมีคนตายเป็นร้อย นะฮะสื่อถามว่าแล้วเห็นกับตาไหมไม่เห็นเขาพูดกัน อะไรเงี้ยทำนองเนี้ยแต่ว่านี่คือความเชื่อที่ฝังใจอยู่เพราะนั้นอารมณ์ความรู้สึกในเชิงซึ่งจะต้องการแสดงออกถ้ามีผู้นำนะยุยงหรือว่าส่งเสริมนะครับในทิศทางที่ผู้นำต้องการเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะปะทุขึ้นมาเป็นสถานการณ์ความไม่สงบขึ้นมาได้เพราะนั้นผมคิดว่า รัฐบาลเองเนี่ยต้องจับให้ถูกจุดนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเเรื่องของการที่ว่าจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่สงบลงเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการใช้อำนาจแต่เพียงอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของการที่ใช้พรกและบอกว่าห้ามชุมนุมทำไม่ได้ผิดกฎหมายทำพับเอ่อทำปั๊บก็มีการจับกุมต่างๆเหล่านี้นะไม่ใช่แต่จะต้องมุ่งในการที่จะสื่อสารทำความเข้าใจนะครับทำไงก็ตามให้คนต่างๆเหล่านี้เนี่ยให้เห็นถึงข้อจริงให้มากที่สุด
ค่ะ
อย่างวันนี้ดีแล้วนะครับคือเวลาเขาพูดมากระสุนจริงนะรัฐบาลบอกไม่ใช่กระสุนจริงกระสุนซ้อมมีวิดีทัศน์ให้ดูด้วยซ้ำนะครับว่าเวลาเขาซ้อมซ้อมกันอย่างไรมีการยิงให้ดูผมยังนึกในใจนะนึกแบบตลกๆนะความจริงคุณสุเทพน่าจะเอาทหารเข้ามาแล้วเอาปืนกราดในสภาให้ดู นะครับ
<laughs> อาจารย์
เรา
hardcore จริงๆค่ะ
คือคือเอากระสุนเหมือนกับกระสุนปลอมเนี่ยมาลองยิงให้ดูดิ
ค่ะ
ดูดิตายไหม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์กระสุนปลอมไม่ไม่ตายครับแต่เจ็บครับเพราะมันมีมันมีกระดาษที่มีแรงดันอยู่
ใช่
นะครับแต่ก็เพื่อเพื่อหยุดยั้งการการจลาจลเท่านั้นเองนะฮะไม่ได้ไม่ได้หมายสังหารชีวิต
แต่
ค่ะ
อ่า
แต่เจ็บครับพอดีจะได้บอกผมก่อนจะได้หลบออกจากสภา
นั่นไงคือมันเหมือนกับพิสูจน์อะเราต้องการการพิสูจน์
ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมี
แต่มันมีสภาไงครับ
มีข้อมูลในการพิสูจน์และทำให้ประชาชนเชื่อถือเนี่ย ความเชื่อของประชาชนก็จะคล้อยตามกับฝ่ายนั้น
ค่ะ
เพราะขณะนี้เนี่ยผมกำลังคิดว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยไม่ได้ใช้เวทีสภายังไม่ใช้เวทีสภาในการประชุมร่วมกันเนี่ยในการหาทางออกแต่กำลังใช้เวทีสภาในการชี้แจงข้อเท็จจริงและดึงประชาชนเป็นพวกมากกว่า
ค่ะ คุณหมอบุรณัทค่ะ ประชาธิปัตย์ประเมินว่าอะไรคือยุทธศาสตร์ใต้ดินของคนที่ไม่เห็นด้วยกับประชาธิปัตย์หรือไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลตอนนี้คะ
คือ จริงๆเรื่องนี้เราก็พูดด้วยความระมัดระวังนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับตอนที่ผมพูดว่า